ครับ วันนี้ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายน วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณเจ แต่ ไม่ทราบว่า คุณเจอยู่จังหวัดไหนนะครับ เพราะคุณเจไม่ได้แจ้งให้ให้ทราบ รู้แต่เพียง ชื่อเล่นว่าคุณเจ ได้ติดต่อมาทางแม่น้องอาร์ม ให้แม่น้องอาร์มทำขนมโดนัท ไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลาวันนี้นะครับ จำนวน สี่ร้อย ชิ้น ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณเจ วันที่หนึ่ง ก็ ขอขอบคุณ คุณเจแทนผู้ป่วยบ้านหมอปลา ที่ ได้สั่งขนมไป เลี้ยงวันนี้นะครับจำนวน สี่ร้อย ชิ้น วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ก็ผมกับ แม่น้องอาร์มก็ ขออวยพรให้คุณเจ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่ง มา่ปรารถนานะครับ การงานก้าวหน้านะครับ วันนี้วันที่หนึ่งก็ขอให้ เฮงๆรวยๆนะครับ มีโชคมีลาภ จะได้ สั่งของซื้อของไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลาอีกนะ <laughs> ไม่ได้ป่วยไม่ได้ทานหลายวันนะครับ ขนมโดนัทนะ เป็น สิบกว่าวันแล้วฮะ ก็วันนี้ก็เป็นวันดี ตรงกับวันที่หนึ่ง ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณเจด้วย คุณเจก็ได้ติดต่อทางแม่น้องอาร์มให้ทำขนม ไปเลี้ยงผู้ป่วย เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ก็ขอบคุณคุณเจนะครับ ที่ อุดหนุนขนมแม่น้องอาร์ม ขนมโดนัทครับ จำนวน สี่ร้อย ชิ้น ไป เลี้ยงผู้ป่วย บ้านหมอปลา วันนี้ ก็ตอนนี้ก็ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวใส่กล่องแล้ว เดี๋ยวบรรจุใส่กล่องแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านหมอปลาครับ ครับวันนี้ ก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านหมอปลา ก็ แม่น้องอาร์มมาด้วยฮะแต่แม่น้องอาร์มไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็เอามาเป็นเพื่อนด้วย มาคนเดียวเดี๋ยวเหงา <laughs> ก็ เดี๋ยว คงจะ เอาขนมไปส่งแป๊บๆนะฮะ ไม่ได้อยู่นานครับ ขนมไปส่งแล้วก็ต้องรีบกลับครับ เพราะ แม่น้องอาร์มเขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็ เอา ยืมตัวมาด้วย <laughs> วันนี้ก็ได้ยินข่าวว่า เฮียนัท เฮียนัทนะฮะเฮียนัท ฟักทองนะครับก็จะมา เลี้ยงข้าวมันไก่ ผู้ป่วยด้วยครับตอนตอนเย็น พร้อมกับขนมแม่น้องอาร์ม ซึ่งก็เป็น คุณพี่เจ เป็นวันเกิดคุณพี่เจนะครับ ก็จะเลี้ยงคู่กันกับข้าวมันไก่ของของเฮียนัท วันนี้ฮะสี่โมงเย็นนะ ข้าวมันไก่เฮียนัท เดี๋ยว หมอปลาเดี๋ยวหมอปลาไลฟ์สดให้ดูนะฮะ ก็ ช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะ เดี๋ยวหมอปลาจะไลฟ์สด ไลฟ์สดพร้อมกับ เลี้ยงข้าวมันไก่กับขนมขนมของคุณเจวันเกิดวันคล้ายวันเกิดคุณเจครับ ก็จะ ไลฟ์สดพร้อมกันเลยครับ ช่วงสี่โมงเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอปลาไลฟ์สดให้ให้ดูนะครับ ก็ ผมก็คงไม่ได้ ไม่ไม่ได้อยู่นานฮะก็คงเอาขนมไปส่ง เอาไปส่งก็คงจะรีบกลับนะ ก็ แม่ก็คงไม่ได้เข้าไปหาน้องอาร์มฮะเดี๋ยว เป็นหวัดเดี๋ยวไปติดไปติดลูกชายเขา เขาก็อาจจะอยู่ข้างนอกในรถไม่ได้เข้าไปในห้องอะไรฮะ ก็เดี๋ยวให้เขาอยู่ในรถอยู่ข้างนอกครับ ให้เขาไปหาน้องอาร์มไม่ได้ฮะเดี๋ยวน้องอาร์มติด อันนี้ก็ ก็ยังชั่วหน่อยนั่งรถได้หน่อยฮะ ก็ เอาไปเป็นเพื่อนด้วย เพราะ น้องอ๋อมน้องอิ๋วไปโรงเรียน ไม่มีเพื่อนมาฮะ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่บ้านหมอปลาครับ เดี๋ยวก็ เอาขนมไปส่ง เสร็จก็ เดี๋ยว เอาน้ำไปส่งมาให้น้องอาร์มด้วยฮะน้องอาร์มไม่มีน้ำกิน เอาน้ำไปให้น้องอาร์มไปเจ็ด เจ็ดเจ็ดแพ็คเจ็ดแพ็คใช่ปะ ส่งแล้วก็ต้องรีบกลับ เดี๋ยวให้แม่น้องอาร์มมาพักผ่อนที่บ้าน
ผมอวยพร
ป่านนี้ก็คงจะไป ขายของคนเดียว
อวยพรวันเกิดคุณเจ
แค่นี้ครับพอเดี๋ยว ใกล้ถึงบ้านหมอปลาแล้ว
คุณเจ
คุณเจนะ
คุณเจคุณเจ
ค่ะ การขอขอบคุณคุณเจด้วยนะคะที่ได้รับของจาก แม่น้องอาร์มแล้วนะคะพ่อแล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะคะอาจารย์หมอจะไลฟ์สดด้วยพร้อมกับของเฮียนัท เฮียนัทจะเลี้ยงข้าวมันไก่วันนี้นะคะพร้อมขนมของคุณเจด้วยเนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกทีไลฟ์สดเลยนะจ๊ะ